ไม่ยอม
ตัวอย่างเกมสัตว์กินโลก ตัวอย่างที่ยังไม่ได้ออกในตอนนี้ ด่านแต่ละด่านสุดมันฮา งานแต่ละด่านสุดมัน ผีให้เยอะดูเยอะแยะ ด่านให้เล่นมากมาย
ชุบทีละคนเลยชุบทีละคน
สิ่งที่ทุกคนอาจที่ไม่เคยรู้มาก่อน
ไม่เคยรู้เหรอเขาเล่นกันนานแล้วมั้ง
<laughs> เออจริง และเรื่องราวมากมายที่เห็นกันในคลิป
เกมสุดอึ้งดึงที่สร้างได้
สิ่งที่ทุกคนอาจที่ไม่เคยเห็นมาก่อน สิ่งที่พวกสัตว์เจ้าพวกนี้กิน ที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน หลายคนอาจจะเคยเล่นมาแล้ว แต่มีบางอย่างที่เหมือนกับ Easter egg อยู่ด้วย อาจจะเป็นเรื่องราวเลยก็ได้นะครับผมจะพยายามไปหามากที่สุดนะ
จุบอีมิกกี้เมาส์
และ challenge อะไรมากมาย
วนล้ำโยยุบใน
การเก็บเงิน การหาเพชร แล้วมาไป แล้วมาผจญภัยกับสัตว์พวกนี้ ในเกมมาผจญภัยกับสัตว์พวกนี้ในเกม Tasty Planet Forward ออกในจนกว่าเรื่องราวพวกนี้จะหมดนะครับ
ไม่ต้องรอดูหรอกมันไม่ออกมาง่ายๆหรอก
ใช่ นะครับ